สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับหมองได้มีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับดอลลาร์กระเจียวไม้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะครับมักบ่มักก็จังว่ากันอีกที่หนึ่งสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องครับแนวทางที่เสี่ยวไม้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งในมื้อนี้นะครับเป็นของคุณพ่อแต้มคนหนองคายคำนวณเองซื้อเองครับพี่น้องมื้อนี้นะครับคุณพ่อแต้มเพิ่นได้ เดินทางมานะครับบ้านเจ๊แดงเนาะพี่น้องเนาะนะครับด้วยเหตุผลหยังดอลลาร์ยังทันได้ถามเพิ่นนะครับแต่เห็นแต่เพิ่นกำลังเขียนตัวเลขกันนะครับก็เลยอยากเอาตัวเลขนะครับของคุณพ่อแต้มมาให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับผมเดี๋ยวเราสิไปติดตามรับชมรับฟังไปนำกันเนาะพี่น้องว่าพ่อแต้มเพิ่นได้ตัวใดนะครับมารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม พ่อนำ
ครับขอบคุณนะ หลักหน่วยมันก็มีสาม สามกับห้า แต่งวดงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ ก็สิเฮ็ดให้เบิ่ง งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่มันได้ตัวนี้ สามกับห้า ตัวนี้มันได้เจ็ดกับเก้า
อืม
ครับบาดนี้มันเป็นเลขบนครับเลขชุดนี้เป็นเลขบน
อืม
งวดที่ผ่านมาเจ็ดกับเก้ามันมานำกัน
ฟังนี่มันยังมานำกัน
ครับ
เออมันมานำกันแต่ว่าถ้าเขาจับคู่มันก็ถือห้าเจ็ดตรงๆ
อยู่เด้ เนาะ
ครับ
ถือล่าง
มันไป
อ๋อ
ฉะนั้นแล้วครับฉะนั้นแล้วงวดนี้นะครับ
เข้าล่างเนาะพ่อเนาะ
ผมก็มีความมั่นใจอยู่เลขสี่ตัวนี้ ครับ
ครับ
น่าเชื่อถือได้เล็กหน่อย
ครับผม
ครับ
<laughs> หยังล่ะเซียน
แต่ว่ามันเป็นเลขบนแต่ว่า
ว้ายว่าจะมาอั่น
เอฟ ซี ก็ บวกล่างน้ำน้ำเกียรติเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ก็บ่เลขมันก็บ่แน่นอนนี่แหละสถิติมัน
ว่าจะมาถามเจ๊แดง
อ๋อ
ก็มาหลายงวดแล้วนี่เฮ็ดยอดให้เบิ่งงวดก่อนมันเข้าล่างครับ
นี่คืองวดก่อนเนาะ
เซียนแต้ม
ครับมันเข้าล่างงวดก่อนนี่เขานี่ เนี่ยอันเจ็ดกับเก้ามันมานำกันบัดนี้
ครับ อ๋อ
อืม
ครับ
ปกติของพ่อมันสิบ่มานำกันเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้มันผันมานำกันทั้งงวดเมื่อกี้นี้นะครับผม
อืม นี่แหละงวดวันที่ หนึ่งมีนาคม
เอาขันมานำกันสิบ่เข้าเลขดังเขาเจ้าบ่สามหานี่
สามห้านะครับคันมานำกันอีก
ก็จึงว่า อันนี้ก็
โอ้เลขสามห้านี่อาจจะมานำกันติ
ก็
ครับผม
มีเปอร์เซ็นต์เห็นบ่มันหันเขามาเจ็ดเก้าเจ็ดบ่
อืม
ครับผม
ครับ
อืม มันในงวดนี้นี่ แต่ว่าเบิ่งแนวโน้ม ทางเดินของเลขแล้วผมว่านี่ น่าจะติดบ่บนกับล่างอยู่นี่
น่าสิเจ็ดสามเจ็ดห้าเนาะ
ครับ
ตัดเก้าออก บ่มักเก้า
บ่
พ่อมันคือมีแต่ขี้แท้ครับ
แม่น
หึ
บ่มีคู่เข้ามาเลยบ่
<laughs>
บ่บ่มี
อ๋อบ่มีคู่
เอา
อืม
เนาะครับเนาะ
เพราะว่า
เอา
มันก็ไปเฮ็ดตามสูตร
ครับผมตามสูตรเนาะครับเนาะ
นะครับเนาะ บางงวดมันก็มีครูอยู่
ระวังสูตรใครสูตรมันดิ
ครับอันนี้สูตรบนเนาะพ่อเนาะ
อันนี้สูตรบน แต่งวดงวดที่ผ่านมามันเข้าล่างนี่
ครับผม
อืม แต่ว่างวดนี้คันผู้ซื้อบนก็กันล่างไว้นำ
ครับ
มันบ่แน่นอนเนาะครับเนาะ
เจ็ดสาม
ครับ
อืม
สามเจ็ดกลับตัวได้เนาะ
แม่นครับ
แล้วก็เจ็ดห้าห้า
อืม
อืม
เจ็ดอ่ามักหลายกว่าเก้าห้าเด้อเจ็ดห้า
ครับ
คันเก้าห้านี่ ให้เอาเก้าหกนำเลขงวดนี้
<laughs> อืม
ครับผม
ครับผม
อืม
อ๋อ
อ๋อ
คือเป็นจั่งซั้นพ่อ
ฮะ
เป็นหยังคือต้องเอาเก้าหก
เพราะว่าหากับหกมันก็มันก็เก่ง
อ๋อมัน
หากับหกนี่
อ๋อ
มันเบียดกันมาบ่ครับ
หามัน
แม่นครับคันนี้จับเอาเต็ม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 สูตรนี่อีก
อ๋อ
เอาจับจับคู่
สูตรหนึ่งนี่ มันได้แปดกับเก้านี่เจ๊แดง
ครับผม
ครับผม
อืม
ครับ อันนี้มันหากับหกจริงๆนะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
อืม
อ๋ออีกสูตรหนึ่ง
ครับ เนี่ย
อ๋อ ก็คือมันชิงกันกับห้าอยู่ตอนนี้
โอ้ยก็ก็มักสูตรพี่แล้วนี่
แม่นครับ มันซิ่งกัน
สูตรแปดกับเก้า
ครับ
อืมแปดห้าแปดหกเลย
<laughs>
อืมมันเก่งคู่สูตรเลขนี่แต่ว่าคันมาเบิ่งเบิ่งตามเลขมันมีตัวนี้แม่นบ่
ครับผม
กับตัวนี้แม่นบ่
เนี่ย
ครับ แต่ถ้าเราจับเต็มๆก็เอาหกเพิ่มใส่ซะตัวหนึ่งซะนี่
อืม
ครับคันแปดก็แปดห้าแปดหกไปจังซี่นะเก้าห้าเก้าหก
อ๋อ
อ๋อ
ครับผม
ครับผม
อันนี้อันนี้มาตรงกันนะ
ครับ
มีโอกาส
ครับ
เออ
เนาะพ่อเนาะมีโอกาส
อันนี้ที่ผมเบิ่งนี่มันมันตรงกับตัวนี้ซื่อ
อืมตรงกัน
ตัวนี้เนาะ
ครับผม
ตรงตรงกันอืม
ครับ น่ะ
ก็คือที่พ่อเลือกเก้ากับเจ็ดมานี่ก็คือมันชนกัน
ครับ แม่นกันมาก็คือมาหลักสิบเลขสองตัวนี้
หลายสูตร
อันนี้ก็หลักหน่วย
ครับผม ครับผม
เอา เจ๊แดงฟาดไปรวดแปดห้าแปดหก
ครับ ครับ
ครับผม
อืม
<laughs> โตมักเจ้าของนี่ล่ะ
เออก็ก็ธรรมดามาก
ครับผมเว้าเข้าแต่ทางเจ้าของนะครับ
อืมอืม
เจ๊แดงนะครับผม <laughs> ครับ
เตะเขาเตะเขากูเจ้าของไปก่อนล่ะ
โอ้เจ๊โอ้เจ๊แดงไว้หลายที่แปดห้า
ผม
ครับ
แปดหกเนาะ
ครับผม
ครับ
อืม
แม่นบ่เจ๊
แม่น
อืม แต่ว่าตัวนี้เอาน้ำแน่นี่เจ๊แดงเด้อเก้าหากับหกนี่กันขึ้นมาน้ำแน่ครับ
มันดังไปแล้ว บ่
ครับอัน
เก้านี่ก็เก่งนี่บ่มันว่าบ่เก่งนี่เ
บ่
ครับ
ก้ากับแปดมันสูสีกันนะ
ครับผม
หลายเสี้ยนแล้วบ่เห็นมาเก่าเห็นพ่อแต้มนี่ล่ะมา
อืม อืม
อ๋อ อันนี้ก็
เก่าเนาะ
เอา
คือของคุณพ่อยังทันได้จับคู่บอกแต่ว่าหลักเนาะครับเนาะ
ครับบอกรัก
ครับผม เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันนะครับ
อืม อันนี้ล่างอันนี้ล่างเนี่ยบอกเอฟ
แล้วคือแจกดีนะ
ครับ
ซี มันนี่ล่างนี่
ครับ
แต่ว่าสำหรับพ่อแต้มแล้วนี่ มันมีสองเจ็ดกับสามเจ็ดเท่านั้นตัวเด่น
ครับ ล่างเนาะครับ อันนี้เนาะ
แม่นครับ แต่ว่าคันเอฟ
ครับผม
ซี เพิ่นมักตัวใดก็ให้เพิ่นจับคู่เอาก็ได้
ครับผม
อันนี้คือหลักสิบนี่คือหลักหน่วย
ครับ
ครับ ตรงๆนั่น
อืม ครับผม
คันจับแล้วมันก็ได้หกคู่
ครับ
ครับ
เอาเอาพ่อว่าจับคู่ให้บ่
บ่บ่จับให้ครับ อันนี้เอาเอาจังซี่แล้วเอฟซี
จับเอาเลยไป
มันเข้าใจอยู่ดอก
อ่า ให้ไปจับเอานะครับผมพี่น้อง
ครับจับเอามักตัวใดก็จับเอา
แถวหน้านะครับ
นะครับเนาะ
ไล่ลงมาก็คือเป็นหลักสิบ
อืม ครับ
นะครับ แถวหลังไล่ลงมาเป็นหลักหน่วยพี่น้อง
อืม อันนี้เป็นสถิติงวดจังซี่ด้านเด้อครับเด้อ
เอาให้ดอลลาร์จับให้
เอฟ ซี เขาบ่งง
<laughs>
อันนี้งวดที่ผ่านมานี่เฮ็ดให้เบิ่ง
ครับผม
เอ่องวดมื้อหนึ่งมีนานี่คือนี่
ครับ
นะครับ งวดอ่า
ข้างล่างนี่คือตัวรองนะพอเนาะ เอาว่าเป็นตัวรองกันแล้วกัน
เออเอาเป็นตัวรองก็ได้
อีกสูตรหนึ่งบ่เป็น
ครับผม
ครับยิเออมัน
ตัวรอง
ครับเป็น
ใน
เลขเลข
สูตร
อันนี้สูตร
คนละสูตรอันนี้
คนละสูตร
หนึ่ง
สูตรหนึ่งอันนี้
อ๋อ
ครับคนละสูตร
สูตรหนึ่ง ครับ
บอกง่ายคือมันมาส้นสูตรกันเก้า
อืม ครับ
ครับมาส้นสูตรกันห้า
แม่น
นะครับก็เลยเด่นที่
ก็คือเก้าหาเด่นนี่เด่นเนาะ
อืม
ครับผม
ตามสูตรนี้
อืมเก้าหาเด่น
ส่วนศูนย์สองสามกับหกเจ็ดอยู่ข้างบนนะเป็นล่าง
แปดหาซื้อบ่ได้ก็
ครับ
นะครับผม
ซื้อเก้าหานี่แหล้ว
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
แม่น
ครับ
นะ
พิจารณาเอาพี่น้องนะครับ เดี๋ยวคันผู้ใดสงสัยเดี๋ยวดอลลาร์จะจับคู่ให้เบิ่งอีกที่หนึ่งก็แล้วกัน
เนาะให้ดอลลาร์จับคู่ให้เบิ่งดู
ครับผม
เอาจับจับจับเบิ้ง
อันนี้ก็บ่ธรรมดา
อืม
ยี่สิบงวดแล้วบ่มีพลาด
ครับ
อ๋อ
ครับ
เนี่ยสูตรนี้
สูตรเทิงสูตรเทิงนั่นบ่
ครับ
ครับ อันนั้นสูตรล่างครับผม
สูตรเทิงนั่นบ่
เออ
สูตรล่าง
ก็สามสามเจ็ดล่ะใส่สามเจ็ดไปเลยตัวเดียว
ครับคันมักสามหกก็จับได้คือกันเด้อ เอฟ ซี เด้อเอออันนี้อ่านจับเอาตามใจผู้
ครับผม
ครับ
ผู้คนมัก
โอ้นะคะ
ครับตามใจมักนะครับผม
เอาถ้าเลข
ตามใจมักเจ้าของ
ผู้คนที่ชอบเนาะ
ถ้าเลขมาคี่ก็คือจับไปเลยสามเจ็ดเนาะ
ครับ
ถ้าเลขมาคู่ก็ใส่สามหก
เนี่ย
ถ้าชอบคู่กับแปดแปดหกแม่นบ่ล่ะ
สามเจ็ดสามหก
ครับ
ครับ
ถ้าชอบคี่กับเก้าห้าเก้า
ครับผม
อืม
หกเออ
ครับ
เออเอาจับคู่ให้ดอลลาร์จับคู่ดีกว่าเนาะ
ครับ เดี๋ยวสิจับคู่ให้เบิ่งนะ
เอาจับ
จับ
ครับพี่น้อง
คู่ครับผมจับคู่
คู่เบิ้ง
เดี๋ยวจับคู่ให้เบิ่งจะข้าวนะพี่น้องเนาะนะครับผม
จับคู่
อ่า เอาจับคู่บนก่อนเนาะ
ครับผม
นะครับผมจะจับคู่บนก่อน อ่า เอาแบบแบบย่อๆนะครับผม มีเจ็ดสามเนาะครับเนาะ แม่นบ่พ่อ
แม่นแม่น
เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดห้านะครับเนาะ
แม่น
เจ็ดห้านะครับแล้วก็เก้าสาม
เก้าสาม
แล้วก็เก้าห้านี่ครับผมบนมีแค่ชุดสองชุดนี้
แม่น
แล้วก็ชุดอีก
สูตรเด่น
สุดนี่สุดกันสุดนี่สุดกันนี่
สูตรหนึ่งนะครับ ชุดกันนี่ก็มี
เอาสุดกันไว้ให้นำแหน่
เออชุดกันไว้
แปดห้านะครับผม
เจ๊แดงมักนี่แหละ
แปด
แปดห้าแปดหก
สุด
ห้า
แปดหกนะครับ
มักสุดกันนี่แหละเจ๊แดง
ครับผม
แล้วก็
อืมเก้าห้า
เก้าห้าเก้าหกนะครับ
ครับ
นี่ครับผมพี่น้อง
โอ้อันนี้
นะครับ ส่วนล่างนะครับผมนี่ครับล่าง
อันนี้สูตรของพ่อแต้มเนาะครับเนาะสูตรบน
เอาแบบเต็มสูตรเลยพี่
ศูนย์
สูตร
เอ่อ
น้องวันนี้
บนพ่อแต้ม
ศูนย์หก
นะครับ
เนาะครับเนาะเต็มสูตร
ไปเลือกซื้อเอา
ศูนย์หก
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดนะครับ
สองหกสองเจ็ด
เอาสิเป็นเลขสองซะเนาะอันนี้เนาะนะครับอ่า
<laughs> เออ
เลขเจ็ดด้วยพี่น้องนะครับผม
มันยังไม่อืม
แล้วก็
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
สองหกสองเจ็ดนะครับ แล้วก็สามหกนะครับเนาะ
สามหกสามเจ็ด
สามหกสามเจ็ด
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้คือสูตรเต็มครับพี่น้อง
โอ้
เออเต็ม
เต็ม
งวดวันที่หนึ่ง
สูตรล่างสูตรบน
ถูกแท้แน่นอนสูตรเต็มนี่
มีนานะครับ
สูตรบนสูตรล่างขีดกลางเนี่ย
อืม
มีนาคมนะครับผมหกหาแล้วพี่น้องเนาะ
อืม
อ่านี่ครับผมเป็น
เออ
ก็
บน
สูตรเต็มเลย
บ่หลาย
ล่าง
เออ
ครับพี่น้อง
อันนี้
อันนั้นสูตรบน
บน อันนี้
ครับ
สูตรบนสูตรล่าง
ล่างเออได้เฮ็ดละเออ
ครับผม
อืม
ครับหลังจากที่ฟังพ่อแต้มเว้า
แคปหน้าจอไว้ครับผม
จบนะครับ พี่น้องนี่ครับ เป็นตัวเลขที่จับคู่ออกมาให้เบิ่งนะพี่น้องนะนะครับ ผมผู้ใดมาก็เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับ นี่แคปหน้าจอไว้เลยพี่น้อง ปกติสูตรนี้มันบ่เคยผ่านอยู่แล้วนะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น
คันเต็มชุดเนาะ
อืมเต็มชุดบ่หัน
ครับคันเต็มชุดบ่ผ่าน ส่วนมากที่มันหลุดคือพ่อจับคู่ให้น้อยคู่ครับผม
อืม จับหน่อยตัว
นี่ครับพี่น้องงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะนะครับ เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางครับ เอาไปเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจพี่น้องนะครับ มักบ่มักจังว่ากันที่หนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทั้งช่องดอลลาร์ ชาแนลนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
อ่า
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
อ่า